แม่ชื่อสุดใจจ้ะ
คุณแม่สุดใจ
สุดใจ
นามสกุล
เข็มวง
เขมวง คุณแม่เป็นเจ้าของสวนลำไยแห่งนี้
จ้ะ
คุณแม่มีทั้งหมดกี่ไร่กี่ต้นยังไงครับลำไย
ประมาณ800ต้นที่60ไร่
ประมาณ800ต้นคุณแม่รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์นี้เมื่อไหร่อย่างไร
จำพศไม่ได้
จำพศไม่ได้เอากี่ปีที่แล้ว
แต่ จะรู้สึกว่าใช้มา5 ปีแล้วค่ะ
ใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว
จ้ะ
ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะใช้มาประมาณ
จ้ะจ้ะ
4-5 ปีแล้ว
4-5
ใช้ทีแรกจำได้ไหมว่า ใช้ยังไงหรือรู้จักได้ยังไงแบบไหนจำได้ไหม
จำคนมาแนะนำไม่ได้จ้ะ
จำคนมาแนะนำไม่ได้แหละ <laughs> จำคนมาแนะนำไม่ได้ว่าเขาใครเป็นคนมาแนะนำแต่
จำไม่ได้
ครั้งแรกที่ได้เจอปุ๊บ แม่ ลองใช้เลยไหม
ลองจ้ะ
ลองเลย
ลองเลย
เขามาแนะนำให้แม่ก็ลองใช้เลย
จ้ะจ้ะ
ใช้เยอะไหมใช้กับกี่ไร่กี่ต้นหรือใช้ไปกี่ชุดยังไง
5 หรือ 6 ชุดละจ้ะ
5 หรือ 6ชุด
ที่เขาให้ไว้จ้ะ
แล้วแม่ใช้กับทดลองใช้ลำไยไปกี่ต้นครั้งนั้นตอนนั้น
ประมาณ150ต้นแปลงเช่า
ลองใช้กับลำไยไป150ต้นเป็นแปลงเช่า
จ้ะลองใช้ จ้ะ
อ๋อแล้วฉีดพ่นไปแล้วปั้งหลังจากครั้งแรกที่ฉีดพ่นไปเนี่ย แม่รู้สึกว่าไอ้มันดีขึ้นหรือมันไม่ดีแบบไหนยังไงเมื่อไหร่ประมาณ
ประมาณมันดีประมาณ4 เดือน 5 เดือนเริ่มขึ้นมาลูกมันเสมอแล้วลูกมันใหญ่ตอนที่เมืองคาท่าก็ใช้มาตลอด
แล้วไอ้แปลงเช่านั้น150ต้นที่ทดลองเช่าได้ไปขนาดไหนจำได้ไหม
ได้ไป 20 ตัน 20 ตันจ้ะ
20 ตัน พอลองไอ้แปลงนั้นใช้ได้ดีปุ๊บก็เลย
ก็เลยเจ้าของกำลังใช้มาเรื่อยๆเป็นตัวเองจ้ะ
มาลองใช้ที่แปลงของตัวเองแล้ว ใช้ไอ้ตัวนี้ไปจาก800ต้นเนี่ย ถึงแสนไหม
ถึงแสนไหม
ถึงแสนบาทไหม
ถึงจ้ะถึงจ้ะถึง
ถึงนะ ไอ้แปลงแรกที่ใช้เลยนะ
จ้ะจ้ะ
ตัวแปลงของเราเลยแปลงของเราเนี่ย
จ้ะจ้ะจ้ะ
800ต้นถึงประมาณแสนกว่า
จ้ะ
ประมาณแสนกว่าปุ๊บแต่ ผลผลิตจาก70ตันเป็น120 ตัน
120 จ้ะ
ปีนู้นตันละกี่บาทมั้งเมื่อสัก4 ปีที่แล้ว
40 บาท
40 บาท
จ้ะ
ไม่ใช่ตันนะกิโลละ40กิโลละ 40 1 ตัน
140
40,000 ได้ผลผลิตเพิ่มจาก70เป็น120กว่าเอากลมๆครับ50ตันพอที่เพิ่มมา หลักล้านแน่ ใช้นี่ไปประมาณแสนกว่าบาทเพิ่มขึ้นมา เพราะอย่างอื่นเห็นแม่บอกว่าคือปุ๋ยทางดินหรือสิ่งต่างๆแม่ยังใช้ปกติเหมือนเดิมเลย
ใช้ปกติเหมือนเดิมุ
ป๋ยทางดินใส่เหมือนเดิม
จ้ะ
ยาฆ่าแมลงอะไรที่เป็นเราใช้เพื่อป้องกันเหมือนเดิม
จ้ะ
แต่เพิ่มค่าใช้จ่ายไอ้ตัวคู่นี้มาแต่มันไม่ใช่เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายแล้วสิใช่ไหมเพราะผลผลิตที่ได้กลับมาปั้ง
จ้ะ
จาก70ปีแรกเป็น120ปีที่2อ่ะ
ปีที่สามปีที่แล้วได้170 ตัน
ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาปีที่แล้ว170ตัน
จ้ะ จ้ะ
คงไม่ต้องบอกหรอกเนาะแม่ใช้มา 3-4 ปีเนี่ยว่าแม่ถูกใจคู่นี้มากน้อยขนาดไหน
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
แม่เห็นว่าหนึ่งการใช้มันมีอะไรดีบ้างลำไยแม่เป็นยังไงบ้างแม่ลองเล่าที่ใช้มาตลอด4 ปี
ลูกเสมอกันจ้ะแล้วผิวเหลืองขึ้น
ลูกเสมอกัน ผิวเหลืองขึ้น
ลูกโตด้วย
ลูกโตด้วยไซส์ดี
จ้ะดีจ้ะ ใช้ดี
แล้วเป็นไงใบเบยต้นเป็นยังไงบ้างแม่
ก็สวยเขียวใบก็เขียวงาม
ใบก็เขียวเนี่ยนะอย่างที่เห็นใช่ไหม
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วเนี่ยจริงๆแบบเนี่ยดูครับหลักฐานมันฟ้องครับว่าลูกมันเสมอจริงๆแต่ละพวงแต่ละพวงมันไอ้ที่เขาร้องกันว่าอะไร มีขี้ตามั่งมีลามั่งแม่เป็นไงมั่งของแม่เยอะไหม
ขี้ตามันไม่ค่อยมีนะ
ขี้ตามันก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีถ้าตอนก่อนมันมีเยอะ
แต่ก่อนมีเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้มันคือแทบไม่มีเลยแต่มีแต่เล็กน้อย
เราไม่เคยใช้อ่ะ จ้ะ มีนิดน้อย
แล้วโรคแล้วแม่โรคที่เคยเป็นเคยเจอโรครานู่นรานี่หรืออะไรหรือศัตรูพืชอื่นๆแม่เห็นมันกวนแบบอย่างนี้ยังไงไหม
ลามันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่จ้ะ
ราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมี
คือโรคเนี่ยไม่ค่อยมีละ
จ้ะ
ขี้ตรงขี้ตาก็หายไป
จ้ะจ้ะขี้ตาก็หา
ใช่ไหม แม่แต่งเยอะไหมเนี่ยต้นที่เห็นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยแม่แต่งเยอะไหมแต่งลูกไหม
ก็ แต่ง ก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะช่อเล็กๆออกเฉย
เอาแต่ช่อเล็กๆออกเฉยๆไม่ค่อยได้แต่งมากถามจริงแม่ใช้มาเนี่ยตลอด 3-4 ปีเนี่ยแม่รู้สึก happy ไหมกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
จ้ะ happy จ้ะ
happy มาก
จ้ะ happy มาก
happy มากคือถึงแม้จะจ่ายเพิ่มปีละ
ก็
เป็นแสน
มันก็คุ้ม
มันก็คุ้มนะไม่คุ้มได้ไงนะไม่คุ้มได้ไงนะ <laughs> เนาะ40-50 ตันนะโอ้โหปีนึงแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะยังไงเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้เก็บจะเก็บอีกไหมล่ะแม่
จ้ะ ประมาณ20ขึ้นไปจ้ะ
20ขึ้นไป
จ้ะจ้ะ
เห็นแม่บอกว่าแปลงของแม่เนี่ย เขาเหมาเรียบร้อยหมดแล้วเหรอ
จ้ะหมดเลย
เหมาตั้งแต่ตอนเป็นใบ
เป็นใบจ้ะ
เหมาตั้งแต่ตอนเป็นใบโลละกี่บาทตอนนั้น
33จ้ะ
33 ปีสำหรับปีนี้ก็ไม่ขี้เหร่หรอกแล้วเขากล้าเหมาตอนเป็นใบเนี่ยแสดงว่าเขาต้องเห็นต้นแม่เนี่ย
จ้ะ
ไม่ธรรมดาใช่ไหม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใช่ไหม
ต้นมันงาม
ต้นมันงามแล้วแม่หลังจากเก็บทุกปีที่ผ่านมาหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไป ต้นของแม่โทรมมากโทรมน้อยยังไงแบบไหนไหม
ไม่โซเพราะเดี๋ยวก็ฉีดยาอันเนี้ยฉีดยาตัวนี้แหละจ้ะ
อ้าวใช้คู่หูต่อเลย
จ้ะ
คือหลังจากเก็บผลผลิตไปเนี่ยเห็นแล้วว่ามันไม่ได้โทรมอะไรมากมายเหมือนแต่ก่อนใช่ไหม
แต่งกิ่ง จ้ะ จ้ะไม่โซม
แต่แม่ก็บำรุงต่อเนื่องเลย
จ้ะ
เมื่อไหร่เก็บแม่
ประมาณ20กว่าจ้ะ
20 กว่าวันนี้วันที่16 20 กว่าอีกประมาณสักประมาณสักเสีย5
4-5 วัน
วัน 4-5 วันมาเก็บโหผมว่าน่าจะไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือ7 วันนี่ไซส์ไม่ธรรมดาแน่ครับนี่ผิวเขายังไปได้อีกเยอะแยะเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
เนี่ย5 วันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยโอ้โหน่าสนใจครับแปลงนี้เพราะว่าผิวเขายังไปได้อีกแล้วอีกประมาณ5 วันถึง7 วันเนี่ยก่อนที่แม่จะเก็บอยากรู้จริงๆว่าแม่ได้ไซส์อะไรบ้างโอ้โหเดี๋ยวต้องมาตามเก็บภาพของแม่แม่ครับอยากให้แม่ฝากหน่อยฝากกับคนที่ ไม่เคยสัมผัสกับคู่หูมันจะหรือเห็นแล้วไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะแม่ฝากให้นิดนึงว่าแม่ใช้แล้วเป็นยังไงแบบไหน
ลองใช้กันนะเพื่อนๆใช้แล้วจะรู้สึกว่ามันดีมาก
นะ
มันเพิ่มขึ้นและลูกสวยและลูกเหลืองด้วย ใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วจ้ะ
คุณแม่ยืนยันตรงนี้ว่าใช้มาตลอด 4-5 ปี ถ้าของไม่ดีถ้าของไม่เข้าท่าคงไม่จะจมปักใช้อยู่อย่างนี้
ก็คงไม่ใช้ จ้ะ
4-5 ปีแล้วแม่เปิดตูดหนีไปหมดแล้ว
จ้ะจ้ะ <laughs>
นี่คือเสียงจริงของเกษตรกรครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อครับไอ้ลุงอัดเขาเนี่ยยังไม่ต้องเชื่อแม่ครับตอนนี้ ต้องให้ต้นไม้ได้ สัมผัสกับคู่หูมหัศจรรย์นี้ก่อนแล้วต้นไม้ก็จะเป็นคนบอกเองครับว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งนี้ได้จริงหรือเปล่าให้ต้นไม้เป็นคนตอบให้ต้นไม้เป็นคนบอก แต่นี่คือหนึ่งเสียงของเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์นี้ต่อเนื่องมาประมาณ 4-5 ปี
แม่บอกสวนหนึ่งที่อยู่ติดๆกันเขาก็เอาไปใช้จ้ะ
อ๋อแม่ได้บอกสวนข้างๆงานอ๋อเขาเอาไปลองใช้แล้ว
เขา จ้ะ จ้ะ เขาไปลองใช้2 ปีนี้แล้วจ้ะ
ใช้ปีที่2แล้วเป็นไงของเขาเป็นไงแม่
จ้ะ ของเขาลูกมันไม่เสมอกันพอเขาใช้ไปแล้วเขาก็ลูกโต
อ๋อแต่ก่อนคือลูกไม่เสมอกันแต่พอใช้แล้วก็โอเคก็คือลูกโตขึ้นดีขึ้น
จ้ะ จ้ะ ดีขึ้นบอกเขาติดใจปีนี้ปีที่2เขาเอาไปอีก
อ๋อ อ๋อ นี่อ๋อนะครับนะฮะนี่ก็คือพอใช้ดีแล้วก็บอกต่อคนนึงบอกต่อให้ก็มีรายได้เข้าเล็กน้อย
จ้ะ จ้ะ
แต่สู้ลำไยไม่ได้แน่ๆ50 ตันปีหนึ่ง50 ตันปีนี้ไม่รู้อีกเท่าไหร่ประมาณก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูตอนเก็บ
ตอนดูตอนเก็บจ้ะ
ต้องเก็บเพราะว่ามันลูกต้องใหญ่ขึ้นอีกอะนะครับเดี๋ยวแม่จะฉีดอีกไหมเนี่ย
ยัง ฉีดจ้ะ
แม่เดี๋ยวแม่ฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่ง
พอดีครั้ง
ฉีดพ่นคู่หูมาจากนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนเก็บไม่ต้องกลัวว่าเก็บแล้วจะเป็นอันตรายเป็นเคมีเพราะเป็นชีวภาพ
จ้ะ
เป็นชีวภาพครับคนทานสามารถเด็ดทานได้เลยนี่จากต้นเลยนะเพราะไม่ได้อยู่ในช่วงที่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับสวนของแม่นี้อยู่ริมถนนครับนี่เป็นอันนี้เป็นเส้นไหนแม่เส้นไหน
เส้นชายแดนจ้ะ
เส้นชายแดนนะจาก ทับไซวิ่งมาอะไร
จ้ะ ผ่านไปถึงประกาศจ้ะ
จะไปแดนประกาศมาแวะชมได้นะครับของแม่บ้านหลังสีฟ้าฟ้าริมถนนใหญ่ๆนะครับมาขอดูได้แม่สุดใจเข็มวงไร่นี้สวนนี้ใช้จริงใช้ต่อเนื่องมาตลอด 4-5 ปีนี้นะครับมาดูผลผลิตได้นะอีกถ้าใครผ่านอยู่แถวละแวก
จ้ะ
โป่งน้ำร้อนนี้นะครับรู้จักแม่สุดใจมาดูวันเก็บเลยก็ได้ครับอีกไม่กี่วันมาถามแม่เลยแล้วมาดูผลผลิตว่าแม่ได้กี่ตันแน่ๆปีนี้จะเพิ่มจากปีที่แล้วอีกเท่าไหร่ ใช้เท่าเดิมใช่ไหม
จ้ะเท่าเดิมจ้ะ
ใช้เท่าเดิมทุกปีแต่ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ดีใจแม่ happy <laughs> ครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องฝากครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
วันนี้เกษตรกรหลายคนยังไม่กล้าใช้กลัวที่จะถูกหลอกขายกลัวที่จะถูกหลอกเหมือนอันอื่นๆนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อแม่ครับ ให้สัมผัสให้ต้นไม้ทั้งสัมผัสซะก่อน แล้วจะได้รู้ว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant กับ World Plant ไคโตซานไอ้คู่นี้ทำไมเขาถึงเรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์ นะอย่าลืมครับ ใช้จริงแล้วเห็นจริงๆ แล้วได้ผลจริงๆ เกษตรกรทั่วไทยครับ คู่หูมหัศจรรย์ครับ ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้
จ้ะ
สวัสดีครับ
จ้าดีจ้ะ